บ่เจอโดนแห้งเด่นชัย วงศ์สามารถ
ครับ ประมาณ
เกือบ 2 ปี
เกือบ 2 ปีครับผม
เกือบ 2 ปีบ่ได้เจอพี่เด่นชัยครับพี่น้องวันนี้ก็เลยมีโอกาสแบบว่า
ครับ
เรียนเชิญพี่เด่นชัยมา จริง ๆ แล้วเราเชิญไปหลายครั้งอยู่แต่ว่า
ครับ
เวลาไม่ตรงกันแล้วก็เหมือนกับว่ารอบก่อนนี้ไปไสบุนี่
มีงานอยู่กรุงเทพครับผม มีงานตรงกับวันเกิด ตรงกับมื้อวันเกิดของพระเจ้าอยู่หัวพอดีนะครับ ก็เลยมีกิจกรรมอยู่กรุงเทพนะครับ แล้วของพี่บินนะครับ อันสัปดาห์ก่อนนะครับ
ก็เลยบ่ได้มา
ก็เลยบ่ได้มา เสียดาย เสียดาย
แต่สัปดาห์นี้นะครับผม EP 52 พี่เด่นชัยมา
ครับ
เป็นไงบ้าง แบบเราไม่ได้เจอกันนานเนาะ
ครับผม บ่ได้เจอกันนานพี่น้องครับ มามื้อนี้มาเบิ่งนะครับ ความยิ่งใหญ่อลังการ มาเบิ่งความก้าวหน้าของโตเกียวมิวสิกพี่น้องครับ อบอุ่นหลายนะครับเนาะ น้องๆ กำลังซ้อมกันหลังเวทีนะครับ มื้อนี้บอสบิ๊กโทรหา นัดทักหา ดีใจยังครับพี่น้องครับ สิได้มาฝากผลงาน สิได้มาเล่นมาเยี่ยมยามถามข่าวกัน ถือว่าตั้งแต่นะครับ ปีกว่าๆ แล้วนะครับ มีแต่คุยกันทางแชทนะครับเนาะ นะครับ มีแต่ให้กำลังใจกันในโอกาสต่างๆ บ่ว่าสิเป็นช่วงงานวันเกิดหรือว่าเปิดฟินคลับนะครับ ก็ได้ส่งดอกไม้นะครับ มาให้ผู้ใหญ่บ้านเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าคิดฮอดคิดถึงตลอดนั่นล่ะ แต่ว่าเวลาเฮานะครับ เวลาที่
เวลากับสถานที่อยู่คนละหม่องพร้อมพี่เด่นชัยอยู่อุบลราชธานี
แม่นๆ
เราอยู่ขอนแก่น ค่อนข้างที่จะไกลกันมากนะครับ
ครับ ผม ครับ
ก็วันนี้ดีใจมากพี่เด่นมา แล้วก็แบบ
ครับ
FC หลายคนแบบรอติดตามว่า <laughs> เมื่อไหร่เด่นชัยจะมาบ้างจะมาบ้าง
ครับผม
มื้อนี้มาแล้ว
ครับ
พี่น้องอย่าลืมซื้อว่าจองตั๋วเข้ามาเบิ่งพี่เด่นมื้อแลง
ครับ
ขึ้นดึกหน่อยเพราะว่าขึ้นหลังละคร คิวของพี่เด่นขึ้นหลังละครนะครับ มาเจอพี่เด่นกับ
ครับ
คุณนกพงศกรนะครับผม มาปะทะกัน มาดูสิว่าหมอลำซิ่ง เจ้าพ่อหมอลำซิ่งกับหมอลำเรื่องต่อกรขอนแก่นจะเป็นยังไงนะครับผม ในเมื่อมาเจอกันคืนนี้ ฝากติดตามนำแน่
ครับพี่น้องครับ จะได้กระซื้อ
มาคนเดียววันนี้ ลูกเมียไม่มาด้วยเหรอ
มาคนเดียวนะครับผม มื้อนี้คุณแม่นกเราก็อยากมาอยู่ แต่ว่าเราติดอยู่กับลูกชาย บ่มีผู้อยู่กับลูกชาย บ่มี
ต้องเบิ่งลูก
ผู้อยู่กับคุณตานะครับผมก็เลยได้มาบินเดี่ยว
วันนี้ บินเดี่ยว แม่นบ่ล่ะ
บินเดี่ยว บินเดี่ยว
บินเดี่ยว คืนนี้นอนนี่ใช่ไหมฮะ
แม่นครับ กับพักอยู่ที่ขอนแก่นนี่แหละครับพี่น้องครับ มื้ออื่นจั่งสิกลับเมือแต่เช้า
ครับ
นะครับ มื้ออื่นก็มีงาน มื้อฮื้อก็มีงานอยู่กรุงเทพฯ อีก
มื้ออื่น
มื้อฮื้อครับ
อ๋อ มื้อฮื้อ อันนี้กลับก็ไม่รู้ไปเลย
กลับอุบลก่อนครับ
อ๋อ
กลับอุบลก่อน ขึ้นฮอดบ้าน กลับไปนอนบ้านก่อนจะคืนหนึ่งครับ
ดีใจมากครับผม เจอกันคืนนี้นะครับ
ครับ
ในการแบบว่ามาเจอกันครั้งแบบนานมากที่ไม่ได้เจอกัน แล้วคืนนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง มีเซอร์ไพรส์แน่นอน
ลืมเว้าตัวละ มามื้อนี้ถือโอกาส ถือโอกาสเอากลอนลำใหม่บอสบิ๊กมาฝากเพิ่น
โอ้ย เลิศ
เนาะนะครับ
จริงๆ แล้วอ่ะ พี่เด่นน่ะพี่น้องแต่งให้ข่อยก่อนนึงแล้ว
ครับ
อันนั้นเป็นเพลงก็เป็นคือกันนี่แหละเนาะ
ครับ ครับ ประมาณเดียวกัน
ก่อนนี้ยังวะ
ครับ
ก่อนถึงวันนี้
ก่อนถึงวันนี้ วันที่มีแฟนเคียงข้าง
แม่น
อันนั้นก็แต่งไปแล้ว อันนั้นก็คือร้องไปแล้วหลายปีแล้ว
ครับ ครับผม
อันนี้ใหม่ล่าสุดเลย ใหม่ล่าสุด พี่เด่นแต่งมาให้ เดี๋ยวมาฟังกันว่า
ครับ
เกริ่นจะเป็นยังไงเดี๋ยวคืนนี้เปิดตัวนะครับ
ครับ
กับกลอนลำใหม่
ครับผม
แต่งเสร็จแล้วแต่ว่า FC ไม่ได้ฟัง
ครับผม ยังบ่ทันได้ฟังนะครับ
โอ้ มื้อนี้มามอบกลอนลำแล้วตัวนี้
มามอบกลอนลำพร้อม
โอเค
ครับผม นะครับ ให้พี่น้องได้ฟังนำนะครับผม
รอฟังนะครับ ใครอยากฟังกลอนลำชีวิตของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แบบสไตล์ 2025 มีคำว่าโตเกียวเข้าไปเกี่ยวข้อง มีคำว่าขอนแก่นเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับผม นะครับ ก็สุดความสามารถ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าบอสบิ๊กลาวสิมักบ่นะ แต่ก็จั่งเบิ่งเอาพี่น้อง
ผมมัก เพราะว่ามันมีแบบความหมายดีมากในกลอนนี้ เพราะแล้วรอฟังในกลุ่มปิดนะครับ แล้วเจอกันคืนนี้ครับ
ครับผมครับ